ขมรนั้นปวดหนักมากๆล่าสุดมีการปล่อยโดรนจำนวน ยี่สิบ ลำหรืออาจจะมากกว่านั้นเพื่อมาก่อกวนทหารไทยเราแต่สิ่งที่เราตอบโต้ไปนะครับมันก็รุนแรงและก็น่าจะทำให้ฮุนเซนวูบหนักเข้าไปอีกครับเพราะตะลึง ห้าสิบ ชาตินะที่ตอบรับไทยเราเรียบร้อยและก็น่าจะปิดเกมพร้อมกับกองทัพภาคที่สองนั้นพร้อมที่จะตอบโต้ทุกอย่างทั้งการทูตหรือว่าแนวการรบโดยมาเข้าเรื่องกันเลยครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนก็ล่าสุดนั้นสิ่งที่มันชัดเจนและมีรายงานออกมาตลอดพื้นที่แนวปะทะบริเวณเขาพระวิหารครับกลายเป็นว่าเมื่อคืนนี้เขมรนั้นละเมิดแบบชัดเจนแจ่มแจ้งมีหลักฐานชัดเจนจริงๆนะครับเพราะมีการลุกล้ำเขตแดนอธิปไตยของไทยเราหลังจากที่ทหารไทยนั้นตรวจพบโดรนกัมพูชาจำนวน ยี่สิบ ลำบริเวณเขาสัตตโสมแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นครับทหารของเขมรเนี่ยเหมือนเตรียมพร้อมไว้แล้วว่าเอ้ยยังไงก็น่าจะมีการปะทะกันเร็วๆนี้แน่ซึ่งก็มีการติดตั้งวางตาข่ายป้องกันการทิ้งระเบิดจากโดรนในพื้นที่กัมพูชา หกสิบเอ็ด แห่งแต่ก็ยังพบโดรนหลายลำในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเรื่องนี้เป็นรายงานจากทางกองทัพภาคที่สองเองนะครับได้มีการแถลงการออกมากับบริเวณแนวชายแดนที่ยังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่องก็มีการเปิดเผยอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าทหารกัมพูชาตอนนี้เนี่ยมีการติดตั้งตาข่ายป้องกันการทิ้งระเบิดจากโดรนของไทยเราในพื้นที่กัมพูชาจำนวน หกสิบเอ็ด แห่ง หกสิบเอ็ด แห่งเนี่ยก็น่าจะเป็นที่เก็บคลังอาวุธหลายๆอย่างเพราะก่อนหน้านี้ในการปะทะกันรอบแรกนั้นเราใช้โดรนทำลายการโจมตีของเขมรเยอะเลยนะครับเยอะมากๆและก็ทำให้เขาเนี่ยเสียหายไปหลายจุดครับซึ่งก็เลยเป็นรอบนี้แหละที่เขมรเหมือนมีการวางแผนเตรียมพร้อมนะว่าจะรบยังไงเมื่อเจอกับไทยเราแล้วทหารไทยของเราเนี่ยก็ยังตรวจพบโดรนในหลายพื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกษซึ่งปัจจุบันครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงมีการตึงกำลังที่ฐานปฏิบัติการในพื้นที่แต่ว่ายังไม่มีการปะทะแต่อย่างใดนะแต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยก็ยังคงเตรียมความพร้อมและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยยึดมั่นตามข้อตกลงการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมายังรวมไปถึงได้มีการทำลายทุ่นระเบิดของเขมรหลายต่อหลายจุดนะครับโดยชุด อี โอ ดี ก็มีการตรวจสอบพื้นที่เฝ้าระวังเช่นเดียวกันเพื่อทำลายวัตถุระเบิดที่ยังตกค้างและก็ตรวจสอบวัตถุที่ต้องสงสัยอย่างต่อเนื่องโดยก็เน้นย้ำนะว่าหากประชาชนนั้นพบวัตถุต้องสงสัยก็ต้องรีบบอกรีบแจ้งที่หน่วยงานทันทีเลยเพื่อที่จะทำการเข้าตรวจสอบต่อไปอย่าลืมว่าตอนนี้เขมรวางทุ่นระเบิดเกลื่อนแนวรบเลยนะครับบริเวณพื้นที่ที่เราลาดตระเวนเนี่ยคือมันรู้กันอยู่แล้วและแอบมาวางแบบนี้มันไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเราก็มีส่วนมีโต้ตามสัดส่วนที่เท่ากันซึ่งไม่ใช่ว่าเราไม่มีภาพไม่มีคลิปนะครับเพราะล่าสุดเขมรวางเองถ่ายเองมันมีคลิปออกมานะครับเขมรเป็นคนวางทุ่นระเบิดที่เหมือนเตรียมพร้อมและก็วางในจุดที่เราจะต้องไปเข้ากำบังบริเวณตรงโคนต้นไม้นะครับตรงต้นไม้ใหญ่แล้วมันเป็นสิ่งที่มัดตัวเขมรแบบจังๆเลยครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่แปลกที่เราจะจับไม่ได้เพราะเขมรมันมาคนสองคนในการมาวางทุ่นระเบิดเพื่อที่จะตอบโต้เราเพื่อที่จะก่อกวนเราแต่ว่าล่าสุดครับการตอบโต้ทางการทูตของไทยเราเนี่ยก็ทำให้ฮุนเซนระส่ำระสายและก็น่าจะวูบอีกรอบหนึ่งเพราะกระทรวงการต่างประเทศครับเตรียมที่จะพาทูตห้าสิบประเทศนั้นลงพื้นที่ไปดูข้อเท็จจริงเลยว่ากัมพูชาวางระเบิดทำให้ทหารไทยของเราสูญเสียขาหนึ่งเดือนครับห้าคน มันเป็นสิ่งที่เยอะมากและก็เป็นสิ่งที่อัปรีจริงๆนะครับโดยกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าในวันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคมนี้ก็จะเชิญทูตทั้งหมดห้าสิบชาติซึ่งประกอบไปด้วยประเทศที่บริจาคในกรอบอนุสัญญาออตตาวาให้กับเขมรและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับฟังการบรรยายสรุปในเรื่องดังกล่าวและวันที่สิบหกสิงหานั้นก็จะนำคณะทูตดังกล่าวครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อรับทราบข้อเท็จจริงซึ่งงานนี้ถามว่ามันเป็นสิ่งที่เขมรกลัวไหมกลัวแน่นอนครับเพราะรับปีหนึ่งกับเงินบริจาคในอนุสัญญาออตตาวานะที่ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทคือมันเยอะมากนะครับแล้วชาติที่บริจาคเนี่ยพอเขาดูความจริงเขารู้ความจริงเขาอาจจะตัดงบบริจาคเลยก็ได้มันก็อาจจะทำให้เขมรระส่ำเข้าไปอีกนะครับโดยชาติที่บริจาคมากสุดนะครับก็เป็นสหรัฐอเมริกาครับบริจาคไปทั้งหมดเนี่ยสิบสามล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากแล้วก็ยังมีเยอรมนีอังกฤษนิวซีแลนด์ออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นนอร์เวย์ไอร์แลนด์และก็แคนาดาซึ่งทุกประเทศเหล่านี้ที่บริจาคมาเนี่ยเขาหวังว่าเอ้ยชาติที่ได้รับเนี่ยก็ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ทำลายให้มันหมดสิ้นไปนะแต่เขมรเหลี่ยมจัดครับเหลี่ยมแม้กระทั่งเจอชาติมหาอำนาจนะโดยเงินบริจาคทั้งสิ้นต่อปีที่ฮุนเซนได้รับเขมรได้รับนั้น สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยครับประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทคือมันเยอะมากนะครับงบในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่พอเรานำทูตทั้งห้าสิบชาติมาแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเขมรก็อาจจะมีเรื่องอื่นมาเล่นช่วยได้เลยนะครับเขมรไม่ยอมแน่นอนเพราะเขารู้แหละว่าเขายังไงก็ทำผิดเขาทำจริงๆเนี่ยแต่ก็ยังมีเสแสร้งแบบโอ้โหน่าอายมากนะครับโดยก็ยังไม่หมดเท่านี้กับทางการทูตของไทยเราครับก็ยังได้มีการหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาในเดือนธันวาคมนี้ด้วยเพื่อที่จะขอใช้กลไกในกรอบอนุสัญญาออตตาวาไต่สวนการกระทำของกัมพูชาซึ่งฝ่ายเลขาธิการของอนุสัญญาเนี่ยก็ได้มีหนังสือตอบกลับมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับตอบกลับมาแล้วว่ายังไงก็ต้องมีการใช้กลไกนี้เพื่อไต่สวนกัมพูชาอย่างแน่นอนพร้อมทั้งเราเองก็ได้มีการพูดคุยกับมาเลเซียสิงคโปร์ให้กดดันกัมพูชาร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดยังรวมไปถึงในห้วงการเดินทางที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศของเราก็ได้พบเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น และได้ประท้วงท่าทีความไม่จริงใจของกัมพูชาต่อทั้งสองบุคคลในโอกาสต่างๆเสมอมาอยู่ตลอดนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรามีหลักฐานชัดเจนแบบที่เขมรมัดมัดตัวแน่นเลยนะครับแก้ยังไงก็แก้ไม่หลุดสลัดยังไงก็สลัดไม่ออกฝ่ายไทยเราเนี่ยมีข้อมูลชัดเจนเกี่ยวกับการยั่วยุของเขมรและก็การวางทุ่นระเบิดถึงแม้ว่าเขมรจะมีการร้องเรียนจะมีการส่งหนังสือโต้แย้งไทยเราอยู่ตลอดแต่ว่าทาง ยู เอ็น ก็ไม่ได้มีการตอบกลับมาแต่อย่างใดเหมือนเขารับไว้เป็นพิธีเฉยๆนะครับไม่ได้ต้องการที่จะอ่านเลยสำหรับเรื่องราวของเขมรเพราะว่ารู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นเรื่องโกหกโดยตรงซึ่งล่าสุดนั้นเขมรก็มีโต้แย้งจากการแถลงของไทยเราด้วยนะครับคือเขาโต้แย้งเร็วส่วนไทยเราเนี่ยก็ต้องโต้แย้งเร็วเช่นเดียวกันคือไทยเราครับมีการกล่าวหาว่าเขมรนั้นวางทุ่นระเบิดตลอดแนวชายแดนเลยทำให้ทหารไทยของเราได้รับบาดเจ็บแต่คำโต้ของกัมพูชาเนี่ยก็ปฏิเสธแบบหน้าด้านบอกว่าไทยเราเนี่ยแต่งเรื่องขึ้นไร้หลักฐานครับมีจุดประสงค์บิดเบือนและมีท่าทีละเมิดการหยุดยิงเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ ขมรตอบโต้เรามานะครับแล้วไทยเราก็บอกว่าในพื้นที่ที่เราลาดตระเวนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของไทยนะแต่ว่าการตอบโต้ของเขมรครับก็ตอบกลับมาว่ามันอยู่ในเขตดินแดนของกัมพูชาหรือเป็นพื้นที่พิพาทที่อ้างสิทธิ์ตามสนธิสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด และแผนที่ศาลโลกเคยใช้ตัดสินอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาโต้แย้งมานะครับแต่ว่าเราก็บอกว่าเราเนี่ยลาดตระเวนบนพื้นที่ของไทยเราไม่ได้ล้ำเขตแดนของเขมรแต่อย่างใดแต่เขมรยังมีการกล่าวหาออกมานะครับว่าเราฝ่าฝืนข้อตกลง จี บี ซี ที่ห้ามเคลื่อนกำลังในพื้นที่ที่มีการพิพาทแล้วที่รับไม่ได้ที่สุดนะครับก็เป็นการบอกว่าพื้นที่ที่เราไปเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเดิมตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่ได้มีการบันทึกไว้โดยหน่วยงานกู้ทุ่นระเบิดอ่ะอันนี้เป็นคำโต้แย้งแบบโอ้โหมันก็ไม่จริงใจเลยนะครับแต่ว่าทางเราเนี่ยต้องมีมาตรการตอบโต้ที่หนักขึ้นมากกว่านี้หน่อยแล้วก็มีการบอกว่าเขมรเนี่ยเคารพอนุสัญญาอย่างเคร่งครัดและมีบทบาทกู้ทุ่นระเบิดในประเทศและก็ต่างประเทศพร้อมกับบอกว่าตอนนี้ฉันเองก็ยึดสันติวิธีนะและก็คำตัดสินศาลโลกและเรียกร้องให้ใช้กลไกตรวจสอบหยุดยิงและบอกให้ไทยเราเนี่ยรับอำนาจศาลโลกด้วยอ่ะอันนี้เป็นประเด็นที่เขมรตอบโต้ไทยเรามานะครับเป็นการตอบโต้ที่หน้าด้านหน้าทนมากๆคือเหมือนเป็นการตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไปทั่วโลกนะครับสวนทางกับพยานหลักฐานทุกอย่างที่ไทยเรามีเลยก็ถือว่าสมแล้วครับเป็นประเทศที่ได้คะแนนนิติธรรมต่ำที่สุดในโลกจริงๆสำหรับชาติเขมรเองแต่ผมชอบอย่างหนึ่งกับกองทัพไทยเรานะครับคือมีการวางลวดหนามรั้วลวดหนามนะทั้งบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าบริเวณพื้นที่ชายแดนสระแก้วเนี่ยเราวางไว้แบบตามแนวยาวตลอดแนวเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ครบแปดร้อยกิโลก็ตามแต่การที่เราวางแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการตอกหน้าเขมรแล้วว่าเฮ้ยนี่มันดินแดนของไทยเราอย่ามายุ่งอย่ามาแหยมซึ่งสถานการณ์ในบริเวณตรงนั้นเนี่ยเขมรก็ไม่พอใจแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ไม่กล้านะครับไม่กล้าที่จะมาต่อกรกับไทยเราเหลืออย่างเดียวครับเหลือเพียงแค่ทั้งกองทัพและก็รัฐบาลนั้นหมดความอดทนเพราะอย่างที่เราเห็นแหละมีทั้งโดรนโดรนเนี่ยมาทุกวันนะไม่ใช่มาเพียงแค่วันนี้วันเดียวเมื่อคืนนี้คืนเดียวแต่ว่าจากแนวหน้าที่รายงานออกมานะครับจากที่ผมฟังมาก็โดรนมาทุกวันเลยทั้งภูมะเขือมาเกือบทุกจุดซึ่งก็น่าจะเป็นการเก็บข้อมูลของเขมรแหละว่าเราตั้งกำลังอยู่ตรงไหนบ้างเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์ตรงไหนบ้างเขมรก็น่าจะรับรู้และก็สแกนไปพอสมควรถือว่าเยอะนะตั้งแต่วันที่มีการเจรจาหยุดยิงเนี่ยโดรนก็มาไม่เลิกโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่แนวปะทะชายแดนครับตลอดแนวยาวเลยโดรนก็ยังมาไม่เลิกสงสัยต้องจัดกันอีกสักรอบนึงต้องเอากันอีกสักตั้งนึงแต่ว่ารอบนี้ต้องเอาให้มันจบนะครับคือทำลายอาวุธของเขมรทุกอย่างเลยเพื่อไม่ให้ต่อกรกับไทยเราได้อีกเพราะถ้าเรายังไม่ทำเนี่ยเขมรก็จะตอแยเราอยู่แบบนี้ต้องทำแบบเวียดนามนะครับที่เขาทำรั้วกั้นสองเมตรสามเมตรนะเป็นรั้วลวดหนามหีบเพลงและก็มีเหล็กกั้นแบบนี้มันถือว่าใช้งานได้เลยแล้วมันก็ไม่เกิดกรณีพิพาทกันซึ่งหลังจากนี้ก็ต้อง